คดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาซึ่งเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจ และคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาก็เป็นคดีสะท้อนเรื่องของเจ้าหน้าที่เรียกรับหรือช่วยเหลือบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา ผมพูดอาจจะไม่เกินไปนะครับเพราะว่าคดีที่มีการช่วยเหลือบอสวรยุทธ์นั้นอยู่ในการพิจารณาของปปช.บอสวรยุทธ์อยู่วิทยา ตอนนี้ ความผิดของเขานั้นยังคงเหลือความผิดเพียงแค่กระทงเดียวนะครับหลังจากที่ขับรถชนตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อปี 2555 ตอนนี้ข้อหาทั้งหมดที่มีการตั้งเอาไว้ 5-6 ข้อหา เหลือเพียงข้อหาเดียวครับก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อัตราโทษนั้นจำคุกไม่เกิน 10 ปีอายุความ 15 ปี จะหมดอายุความในวันที่ 3 กันยายน 2570 คดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาเป็นคดีที่สะท้อนให้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องหลายฝ่ายโดยเฉพาะอัยการและตำรวจ มาเริ่มที่อัยการก่อนนะครับคนนี้ฮะ เนตรนาคสุขชื่อดังมากสำหรับคดีบอสวรยุทธ์ เนตรนาคสุขเป็นคนสั่งไม่ฟ้องบอสวรยุทธ์หลังจากที่มีการร้องขอความเป็นธรรมเข้ามา 3-4 ครั้ง 11 กรกฎาคม 2565 มีการพิจารณาโทษของเนตรนาคสุขโดยคณะกรรมการอัยการหรือกอ.ที่มีคุณพัชระยุติธรรมดำรงเป็นประธาน มติกอ. 11 กรกฎาคม 2565 ให้เนตรนาคสุข ที่สั่งไม่ฟ้องบอสวรยุทธ์ มีโทษให้ออกจากราชการ หลังจากที่เนตรนาคสุขมีโทษให้ออกจากราชการแล้ว เขาไม่ยอมแพ้นะครับ เขาต่อสู้ครับโดยการยื่นฟ้องพัชระยุติธรรมดำรงประธานกอ.ยื่นฟ้องอัยการสูงสุดในขณะนั้นก็คือสิงห์ชัยธนินซ้อนต่อศาลปกครองสูงสุด คดีนี้ต้องรอนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไรอัยการอีกคนหนึ่งก็คือคนนี้ครับ ชัยนรงค์แสงทองอารามคนนี้ก็เป็นอัยการอาวุโสนะครับ เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2565 คณะกรรมการอัยการหรือว่ากอ.ก็มีมติโดยเสียงข้างมากครับ ให้ชัยนรงค์แสงทองอารามนั้น ออกจากราชการนะครับ เพราะอะไรครับเหตุผลที่ชัยนรงค์ต้องถูกให้ออกจากราชการ เพราะชัยนรงค์นั้นเป็นอัยการที่อยู่ในห้องเปลี่ยนความเร็ว ห้องเปลี่ยนความเร็วนั้นมีความสำคัญที่จะนำมาสู่การพลิกคดีของบอสวรยุทธ์ครับ แต่มาดูนะครับว่าในกลุ่มของตำรวจในกลุ่มของอัยการที่ช่วยเหลือบอสวรยุทธ์นั้น มีใครบ้างครับ มีการยื่นไปที่ปปชนะครับเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2565 นี่เอง และปปชก็รับไต่สวนเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็มีทั้งตำรวจ อัยการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง 15 รายที่ช่วยเหลือบอสวรยุทธ์ให้รอดพ้นจากความผิด ในส่วนของตำรวจครับ มีพลตำรวจเอก1รายพลตำรวจโท1รายพลตำรวจตรี1รายพันตำรวจเอก1รายและพันตำรวจโท1รายนอกนั้นก็มีตำรวจชั้นผู้น้อยลงมา ส่วนอัยการ2คนชื่อย่อชอช้างและนอหนูซึ่งก็คือ2คนที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ เป็นบุคคลที่ร้องที่ปปชให้ดำเนินการสอบสวนเพื่อเอาผิดในข้อหาช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นจากการกระทำความผิด ขั้นตอนล่าสุดที่เราตรวจสอบ จากทางด้านคณะกรรมการปปชก็คือ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการไต่สวนและรวบรวมพยานหลักฐานและล่าสุดก็คือว่าอยู่ระหว่างเตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาทั้ง 15 รายที่ช่วยเหลือบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาครับ เมื่อพยานหลักฐานวิทยาศาสตร์ในคดีที่สำคัญ ถูกสอบสวนใหม่เพื่อทำให้ไม่น่าเชื่อถือ การสั่งไม่ฟ้องบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา ของอดีตรองอัยการสูงสุดเนตรนาคสุขจึงถูกต้องตามพยานหลักฐานและกฎหมาย แต่พยานหลักฐานที่ได้มานั้นเกิดขึ้นโดยมิชอบจากการกระทำของแก๊งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติกลุ่มตำรวจและทหารชั้นผู้ใหญ่ มีพลตำรวจเอกคนหนึ่งรับอาสาไปเดินงานหว่านล้อมและเกลี้ยกล่อมตำรวจนักวิทยาศาสตร์ถึงห้องเปลี่ยนความเร็วรถเฟอร์รารี่ของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาที่ขับชนดาบตำรวจวิเชียรกลัดประเสริฐจนเสียชีวิต พฤติกรรมเช่นว่านี้เป็นความผิดทางอาญาทั้งข้อหาซ่องโจรและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 มีโทษจำคุกถึง 10 ปี แต่จากการสืบสวนคดีอาญาของปปช จนกระทั่งป่านนี้ก็ยังไม่ได้ออกหมายเรียกใครมาเป็นผู้ต้องหาหรือว่าเสนอศาลออกหมายจับเช่นที่ตำรวจมักทำกันแบบนี้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการไต่สวนนะครับ ก็ผมคิดว่ากำลังประมวลในเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหา เพราะมันมีกระบวนการเนี่ยอันเป็นความผิดสำเร็จเนี่ยในหลายขั้นตอน นะครับ และเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของทางพนักงานสอบสวนนะครับ หรือของทางด้านอัยการนะครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่นะครับ
ในส่วนของอัยการมีการลงโทษอัยการผู้ที่อยู่ในห้องเปลี่ยนความเร็ววันนั้นแล้ว
ครับ ครับ
การสอบสวนของกอ.จะนำเข้ามาอยู่ในสำนวนของปปช.ไหมครับ
ผมไม่แน่ใจในฐานะของกรรมการไต่สวนที่รับผิดชอบนะแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่ากรรมการไต่สวนน่าจะต้องเอาสำนวนวินัยนั้นนะเอามาประกอบเพราะมันจะชี้เห็นว่าเขาอยู่จริง ถ้าอยู่จริงทำไมถึงไปอยู่ตอนนั้น และอยู่คุยเรื่องอะไร นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะเขาจะต้องชี้ด้วยว่าและที่อยู่อยู่กับใครอย่างไร นะครับ
อัยการท่านนั้นก็อยู่ในสำนวนของปปช.ด้วยใช่ไหมครับ
เข้าใจว่าจะมีชื่ออยู่ครับ
ในห้องเปลี่ยนความเร็วนอกจากพลตำรวจเอกแล้วตามรายงานการสอบสวนโดยคณะกรรมการชุดวิชามหาคุณ ได้หลักฐานเทปบันทึกเสียงในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงความเร็วรถเฟอร์รารี่จากพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ เทปบันทึกเสียงนอกจากยืนยันตัวบุคคลในห้องแล้วยังระบุเนื้อหาอย่างน้อย2ประเด็นที่น่าสนใจคือ 1. การเสนอให้ลงบันทึกคำให้การเป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2559 แทนที่จะเป็นวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 และ 2. ปรากฏเสียงของพนักงานอัยการที่คอยให้คำแนะนำเรื่องรูปคดี คณะกรรมการชุดวิชามหาคุณสรุปบทสนทนาที่เกิดขึ้นในห้องเปลี่ยนความเร็วมีประเด็นที่น่าสนใจอย่างน้อย 3 เรื่องคือ 1. การเลือกกำหนดให้ลงวันที่สอบปากคำ 2. การกำหนดตัวเลขความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ 3. ความพยายามในการเปลี่ยนแปลงข้อมูลข้อเท็จจริงในรูปคดี
ท่านรองอัยการสูงสุด ที่รับผิดชอบด้าน ความเป็นธรรมเนี่ยนะฮะการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย ท่านหยิบยกพยานที่ถูกปฏิเสธเนี่ย ถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่มั่นคงทั้งที่ มี คนที่เขาไม่เห็นด้วย แล้วก็ทาง ท่านอดีตอัยการสูงสุดหลายท่านที่เราไป สอบถามถึง4ท่าน บอกว่าถ้าหากว่าจะ ถือว่าเป็นการ ยกขึ้นมาเพื่อที่จะสั่งไม่ฟ้องเนี่ยหรือว่าดำเนินการตามความเป็นธรรมเนี่ยจะต้องเป็นพยานหลักฐานใหม่ แต่ว่า กระบวนการในการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยมันใช้กระบวนการของการนำพยานหลักฐานเป็นการร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจกันผิดปกติที่สุดนะในกระบวนการทำสำนวนในลักษณะของการสมยอม ในการสอบ นอกจากนี้วันที่ก็ยังไม่ใช่เป็นวันที่จริงและยืนยันว่าวันที่สอบที่อ้างว่าในสำนวนเป็นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2559 และวันที่ 2 มีนาคม 2559 นั้นเป็นวันอันเป็นเท็จวันสอบจริงคือวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2559 แม้อาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยนะจะให้ถ้อยคำในเรื่องของความเชี่ยวชาญซึ่งทำให้มันเกิดข้อบิดผันนะฮะในกระบวนการในพฤติกรรมท่านถือว่ามันเป็นหลักเกณฑ์ของการคำนวณ ของทางวิศวกร สิ่งที่ท่านทำนะท่านยอมรับว่าท่านไม่ได้ไปที่ถนน ไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุ แล้วก็ไม่ได้มีการทดสอบอะไรนะก็คือคำนวณจากกระดาษบนโต๊ะ เพราะฉะนั้นการคำนวณเนี่ยจึงไม่ใช่การใช้ข้อมูลที่เป็นจริงเหมือนอย่างคุณธนสิทธิ์คุณธนสิทธิ์ไม่ได้ให้ข้อมูลตั้งแต่ต้นที่ว่าขับรถเร็วขนาด177กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยลำพัง คนที่ให้ข้อมูลจริงๆก็คืออาจารย์สทนซึ่งเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคณะวิทยาศาสตร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งไม่ได้นำเอกสารที่ท่านทดสอบเนี่ยนำมาเข้าสำนวนเป็นข้อที่แสดงให้เห็นว่าการหยิบยกพยานหลักฐานนะที่สร้างขึ้นมาอันเป็นเท็จเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันนะในระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ดีในระหว่างทนายความก็ดี มีอัยการท่านหนึ่งอยู่ในกระบวนการนี้ด้วยเราจึงมีความเห็นตรงกันนะเป็นกระบวนการทำสำนวนอันเป็นการสมยอมไม่สุจริตทำให้สำนวนนั้นเสียไปตั้งแต่ต้นเลย
เมื่อมีข้อกล่าวหาถึงอัยการ คณะกรรมการอัยการหรือกอ.ซึ่งรับผิดชอบงานวินัย การรักษาวินัย และการลงโทษข้าราชการอัยการ ได้สอบสวนอัยการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีบอสวรยุทธ์2คน คนแรกกอ.มีมติเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 โดยเสียงเอกฉันท์ลงโทษเนตรนาคสุขให้ออกจากราชการ ฐานใช้ดุลพินิจไม่รอบคอบ สั่งไม่ฟ้องบอสวรยุทธ์ อัยการคนต่อมาที่กอ.สอบสวนความผิดวินัยร้ายแรงก็คืออัยการอาวุโสชัยณรงค์แสงทองอาราม หรืออัยการชอช้าง ซึ่งอยู่ในห้องเปลี่ยนความเร็วรถยนต์เฟอร์รารี่ของบอสวรยุทธ์ ชัยณรงค์ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ให้คำแนะนำในการทำสำนวนกำหนดความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยผลการสอบวินัยร้ายแรงกอ.เห็นว่าการกระทำของชัยณรงค์เป็นความผิดตามที่ถูกกล่าวหาในกรณีที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการแก้ไขความเร็วและไม่ทุ่มเทให้กับเวลาราชการ เนื่องจากขณะที่เข้าไปมีส่วนในการแก้ไขเวลาและความเร็ว อยู่ในช่วงเวลาการทำงานของราชการ คณะกรรมการกอ.เห็นว่าการกระทำเป็นความผิดวินัยร้ายแรงเสนอลงโทษให้ออกจากราชการ แต่สำนักงานกอ.พิจารณาเห็นว่าความผิดวินัยไม่ร้ายแรงเห็นควรงดความดีความชอบ3 ปีพร้อมส่งเรื่องให้กับอัยการสูงสุดพิจารณา ต่อมาอัยการสูงสุดนารีตันเสถียรพิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของชัยณรงค์เป็นความผิดวินัยร้ายแรงแต่เนื่องจากไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียหรือถูกตั้งกรรมการสอบวินัยและอุทิศตนต่อหน้าที่ราชการมาโดยตลอดยกเว้นกรณีห้องเปลี่ยนความเร็ว จึงเห็นควรลงโทษให้ออกจากราชการ คณะกรรมการกอ.ที่มีอดีตอัยการสูงสุดพัชระยุติธรรมดำรงเป็นประธานได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 มีมติเสียงข้างมากเห็นด้วยกับอัยการสูงสุดลงโทษอัยการชอช้างให้ออกจากราชการ ชัยณรงค์หรืออัยการชอช้างเป็นอัยการรายที่2ที่กอ.ลงโทษในกรณีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาต่อจากเนตรนาคสุข ที่เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ประธานกอ.พัชระยุติธรรมดำรงให้สัมภาษณ์ว่า คณะกรรมการกอ.มีมติเอกฉันท์8 เสียงให้ปลดออกจากราชการกรณีเนตรนาคสุขเนื่องจากเป็นความผิดวินัยร้ายแรง แต่จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีเรื่องของการทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้อง และเนื่องจากเนตรไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสียอีกทั้งเป็นข้าราชการที่ทำงานมานานเป็นระยะเวลา 40 ปี จึงได้ลดโทษจากปลดออกเป็นให้ออกจากราชการโดยมีผลตั้งแต่วันที่เนตรนาคสุขยื่นใบลาออกจากราชการ ปัจจุบันบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาอยู่ระหว่างการหลบหนีคดีและในบางข้อหาความผิดคดีหมดอายุความไปแล้วเช่นคดีเสพโคเคนขาดอายุความตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา ส่วนคดีขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอายุความ 15 ปีจะหมดอายุความในวันที่ 3 กันยายน 2570 แต่หากพ้นวันที่ 3 กันยายน 2570 จะถือว่าคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาขับรถเฟอร์รารี่ชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐเสียชีวิตจะขาดอายุความทั้งหมดในวันที่ 3 กันยายน 2570 ส่วนการสอบสวนเอาผิดข้าราชการ 15 รายที่ช่วยเหลือบอสวรยุทธ์ต้องรอลุ้นคณะกรรมการปปช.